สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ วันนี้เราจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในห้องเรียนค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นี่ค่ะไวท์บอร์ดเด็กๆเคยเห็นไหมเอาไว้ใช้ให้คุณครูเขียนใช่ไหมคะ เขียนสอนเด็กๆ เขียนสอนตัวเลข เอ บี ซี นะคะ แล้วก็มีไวท์บอร์ดปากกงปากกานะคะ เอาไว้ใช้กับกระดานตัวนี้นะคะ กระดานไวท์บอร์ดนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำคัญมากเลยนี่ค่ะ โต๊ะ อันนี้เขาเรียกว่าโต๊ะนะคะ โต๊ะนักเรียน ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าเก้าอี้ค่ะเด็กๆ โต๊ะกับเก้าอี้ เอาไว้ทำอะไรคะหน้าที่ของเขา เก้าอี้มีไว้นั่งค่ะ เอาไว้ให้เด็กๆนั่งเขียนหนังสือ นั่งระบายสีนะคะ นั่งปั้นดินน้ำมัน แล้วเด็กๆลองมองไปรอบๆห้องเรียนนะคะ ก็มีหนังสือนิทาน มีโต๊ะ มีชั้นต่างๆ เยอะแยะมากมาย มีของเล่น มีสื่อด้วยนะคะ เด็กๆต้องช่วยกันดูแลรักษา ให้เป็นเหมือนของเรานะคะ อย่าเอาอะไรไปขีดเขียนนะคะ อย่าทำน้ำหกใส่นะคะ แล้วก็อย่าผลักโต๊ะ อย่าดันโต๊ะกันนะคะ เดี๋ยวมันจะพัง เดี๋ยวเด็กๆจะไม่ได้ใช้นะคะ ส่วนใบงานวันนี้ง่ายๆเลยค่ะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ รูปเครื่องมือเครื่องใช้ในห้องเรียนนะคะ เห็นไหมคะ โต๊ะเก้าอี้พวกนี้นะคะอยู่ในห้องเรียน เด็กๆช่วยกันใช้และช่วยกันดูแลรักษา ระบายสีเสร็จแล้วส่งมาในเพจด้วยนะคะ ส่งมาให้คุณน้อยครูบุ๋มชื่นชม แล้วคุณครูจะส่งดาวไปให้นะคะ แล้วพรุ่งนี้จะเรียนเรื่องอะไร กลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย เด็กๆ